วางระบบน้ำในสวนยังไงให้ใช้งานได้ดีใช้งานได้หลายปีโดยที่ประหยัด คุ้มค่าโดยที่ไม่มีไฟฟ้าและไม่มีหอถังครับผมสวัสดีครับพี่ๆนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับในช่องเกษตรยุคใหม่ปลูกอะไรดี Channel นะครับในช่องที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจนะครับถ่ายทอดเกร็ดความรู้แล้วก็ ร่วมแก้ปัญหาในเรื่องการเกษตรนะครับ อยู่กับผมนะครับณสวน PP&T covonut ณ นายูงจังหวัดอุดรนะครับอยู่ในสวนทดลองไม้ผลของผมเองนะครับก็ก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการ กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆกดแชร์เพื่อส่งต่อเกร็ดความรู้นะครับแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปมาให้พี่ๆได้ดูในอีกครั้งต่อๆไปนะครับผม <coughs> ขออนุญาตครับ วันนี้นะครับผมก็มาพูดเรื่องการจัดการระบบน้ำนะครับซึ่งหลายๆ ครั้งนะครับผมก็ ถ่ายไปหลายๆ EP ไม่ได้เน้นหนักในเรื่องระบบน้ำให้พี่ๆดูเท่าไหร่นะครับก็มีพี่ๆถามมาว่าผมจัดการระบบน้ำยังไงนะครับในโซนของสวนผลไม้นะครับผมทำพื้นที่33ไร่ตรงนี้นะครับครึ่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นในโซนของแบ่งไว้ทำนาแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะครับเป็นยางพารานะครับส่วนอีกเหลืออีก10กว่าไร่นะครับเป็นในแปลงของผลไม้ซึ่งในแปลงผลไม้ครับจำเป็นมากที่ต้องมีระบบน้ำที่ใช้ในการเพาะปลูกนะครับก็ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ต้องวางระบบน้ำก็คือเราทำสวนผลไม้นะครับถ้าระบบน้ำไม่มีระบบน้ำรับรองไปไม่ได้ครับก็วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องระบบน้ำกันนะครับผมว่าผมวางระบบน้ำการจัดการระบบน้ำยังไงนะครับในสวนนะครับผมของผมก็ จริงๆอ่ะพื้นที่ในสวนของผมอยู่ใกล้กับ ถนนนะครับไฟฟ้ามี ประปามีแต่ผมเลือกที่จะ มาดูระบบน้ำผมก็ศึกษาจากหลายๆที่ผมเห็นหลายๆคลิปนะครับจากพี่ๆนะครับเอาเรื่องระบบน้ำมาให้ดูไม่ว่าจะเป็นการทำหอถังนะครับแล้วก็การทำใช้แบบงานแบบโซลาร์เซลล์นะครับผมซึ่งบางอย่างก็อาจจะใช้ต้นทุนสูงสูงมากเลยนะครับในบางคลิปหรือบางท่านก็อาจจะใช้ระบบหอถังซึ่งก็ทุนสูงเหมือนกันนะครับผมก็มาดูพิจารณาหลายๆท่านแล้วก็หลายๆคลิปนะครับที่บอกการดำเนินการการ จะทำระบบน้ำแบบนี้แบบนี้เริ่มแต่กระบวนการทำนะครับให้ดูแต่ไม่รู้ว่า1ปีผ่านไปเป็นยังไงยังไม่มีใครเอามาให้ผมดูนะครับ2ปีเป็นยังไง ระบบน้ำยังใช้ได้อยู่ไหมก็ยังไม่เห็นนะครับผมจึงว่าของผมนะครับผมทำแบบนี้ <coughs> ขออนุญาตอีกครั้งครับผมตามความเข้าใจของผมระบบน้ำแบบง่ายๆแต่ผมใช้งานมา3ปีนะครับผม3ปีแล้วกับพื้นที่10กว่าไร่ในสวนผลไม้นะครับ10กว่าไร่และยังใช้งานได้ตลอดประจำและต้นไม้ทุกวันนี้ก็ต้นโตพอสมควรบาง บางอย่างให้ผลผลิตไปแล้วนะครับระบบน้ำที่สวนของผมนะครับผมตัดสินใจนะครับไม่ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับไม่ใช้ระบบหอถังผมใช้โดยการขุดบ่อน้ำนะครับถ้าผมหันกล้องไปตอนนี้ผมถ่ายทำคนเดียวก็จะยังไม่ดันได้เห็นนะครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะยกกล้องแล้วก็ถ่ายให้พี่ดูเรื่องระบบน้ำนะครับจริงๆผมขุดสระนะครับจริงๆก็จะทำเป็นบาดาลก็ได้แต่ผมชอบสระน้ำเพราะว่าพื้นที่ในส่วนของผมมันมีพื้นที่เยอะพอสมควรนะครับขุดบ่อน้ำเป็นบ่อแรกนะครับก็มีบ่ออีกต่อๆไปนะครับแต่นี่คือบ่อแรกหลังจากขุดบ่อมีความลึกพอสมควรและมีน้ำนะครับผมก็ใช้วิธีการนำน้ำขึ้นมาโดยใช้ปั๊มชักครับ <coughs> ครับปั๊มชักครับปั๊มชักขนาด2นิ้วนะครับส่งไปนะครับส่งไปในส่วนของในเมนหลักนะครับทำไมผมถึงเลือกปั๊มชักนะครับก็พูดกันอีกอย่างนึงคือปั๊มชักนะครับเป็นปั๊มที่ผมมาดูจากศึกษาหลายๆครั้งแล้วว่าปั๊มชักเป็นปั๊มที่ทำงานช้าจริงครับผมแต่แรงดันไม่ตกนะครับอย่างปั๊มแรงดันสูงต่างๆนะครับถ้าในพื้นที่จำกัด พื้นที่ประมาณสัก1ไร่2ไร่3ไร่ไม่มีปัญหาครับปั๊มแรงดันสูงไปได้ส่งได้ตลอดแต่ถ้าพื้นที่นับ10ไร่นะครับเริ่มมีปัญหาเพราะว่าปั๊มแรงดันสูงในเขาจะส่งในพิกัดของเขานะครับจะมีแนวเพจของเขาว่าส่งได้ระยะเท่านี้เท่านี้อย่างสวนผมพื้นที่ในโซนของผลไม้10กว่าไร่ถ้าเมนหลักที่ต้องเดินไปอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า300เมตรรับรองว่าปั๊มชักปั๊มแรงดันสูงไปไม่ถึงแน่นอนครับปั๊มแรงดันสูงไปไม่ถึงครึ่งครับรับรองว่าจบเกมแต่ปั๊มชักครับ เราสามารถส่งไปไกลได้300เมตรผมไม่มีปัญหาเลยครับในเมนหลักนะครับผมแล้วก็ <coughs> ขออนุญาตครับ ขึ้นอยู่กับ ตัวขับเคลื่อนด้วยนะครับผมว่ากำลังปั่นเราจะถึงไหมสำหรับผมใช้มา3ปีปั๊มชักโดยวางท่อเมนจากตรงนี้พี่ๆจะเห็นว่าผมนะครับสูบน้ำมาจากบ่อน้ำนะครับแล้วมาผ่านปั๊มชักส่งไปตรงนี้ในจุดต่อนี่ที่พี่เห็นเนี่ยผมจะใช้ท่ออ่อนก่อนนะครับก่อนจะเข้าต่อไปถึงท่อ PVC ซึ่งเป็นเมนหลักเพราะว่าจุดนี้เวลาเครื่องนะครับปั๊มน้ำนะครับเขาจะมีเกิดแรงสั่นตรงนี้นะครับเมื่ออัดแรงดันน้ำเข้าไปพอสมควรตรงนี้จะโยกถ้าเราใช้เป็นท่อ PVC ชนิดแข็งนะครับไม่นานจะแตกนะครับแต่ถ้าเราใช้เป็นท่ออ่อนแบบนี้ครับผม การขยับตัวเขาขยับได้แล้วสักหน่อยเราก็ไปต่อเข้ากับท่อ PVC ณจุดนั้นนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวขับเคลื่อนนะครับผมเลือกใช้เป็นเครื่อง ยันมานะครับยันมาหรือเปล่า ยันมาหรือคูโบต้าคูโบต้านะคือทำไมผมไม่รู้จักชื่อเขาเพราะว่าผมไปซื้อตามร้านขายของเก่านะครับซื้อเครื่องที่รุ่นเก่าๆ แล้วก็ราคาถูกๆมาซ่อมนะครับงบประมาณ 4,000 บาทใช้มา3ปีครับ 4,000 บาทเติมน้ำมัน100 บาทนะครับใช้ได้หลายวันนะครับปั่นน้ำได้หลายครั้งเพราะเราก็ไม่ได้มาปั่นทุกวันนะครับ2วัน3วันเราดูว่าอากาศมันแห้งมากเราก็มาปั่นครั้งหนึ่ง ทำไมเราต้องเลือกเครื่องตัวเก่าเพราะว่าบางทีเราเอาไว้ทิ้งไว้ในสวนในไร่นะครับเราก็ถ้ามันเครื่องใหม่มากมันก็ล่อตาล่อใจของมิจฉาชีพนะครับแต่ถ้าเราเป็นเครื่องเก่าก็คงไม่สนใจมาเอานะครับเพราะว่าตรงนี้ตั้งไว้3ปีแล้วนะครับผมก็ไม่มีปัญหา นะครับก็คือปั๊มนะครับถ้าเป็นตัวผมแนะนำให้ใช้เป็นปั๊มชักนะครับผมเพราะว่าจะส่งน้ำในอัตราที่แรงดันที่สามารถส่งได้ไกลนะครับผมอัตราคงที่ก็คือเริ่มขยับไปทีละน้อยแล้วก็ไปถึงจะไกลแค่ไหนก็ไปได้นะครับก็ ก็เป็นแนะนำเรื่องปั๊มกับเรื่องเครื่องนะครับผมใช้ตัวนี้นะครับในสวนของผม3 ปีแล้วครับใช้มายังไม่เคยมีปัญหาใช้งานได้ตลอดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถือกล้องนะครับเพื่อจะให้เห็นว่าผมทำยังไงต่อนะครับกับระบบน้ำนะครับผม ถือกล้องเองก็จะทุลักทุเลหน่อยนะขออนุญาตขยับกล้องนะครับภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ <coughs> ขออนุญาต <coughs> ช่วงนี้เป็นหวัดเลยครับก็ไอหน่อย ครับผมก็อย่างเห็นครับใช้เครื่องคูโบต้าเก่าๆนะครับมาซ่อมแล้วก็ติดตั้งนะครับโดยน้ำนะครับดูดจากบ่อน้ำซึ่งอยู่ในพื้นที่กลางสวนนะครับขุดลึกพอสมควรให้ใช้น้ำได้ตลอดปีนะครับแล้วก็ดูดขึ้นมานะครับผ่านท่อดูดตรงนี้โดยผ่านปั๊มชักนะครับแล้วก็ต่อออกมาทางท่ออ่อนเพื่อจะส่งเข้าไปกลางสวนนะครับโดยเมนเดินเมนหลักกลางสวนอย่างที่พี่จะเห็นนะครับผมเดินเมนเข้าไปตรงนี้และก็จะมาเชื่อมต่อกับท่อ PVC 2 นิ้วนะครับเชื่อมต่อกับตรงนี้แล้วก็เดิน ไปนะครับเมนหลักนะครับตรงนี้ครับ ขออนุญาตนะครับผม ก็เมนหลักก็จะผมจะฝังไว้ในใต้ดินนะครับจากเครื่องมาตรงนี้จะเห็นว่าตามแนวนี้ครับตรงไปยังสวนยาวถึง300 เมตร ปั๊มชักสามารถทำได้ส่งน้ำระยะนี้ส่งไปได้นะครับจากตรงนี้นะครับจะเห็นว่าขออนุญาตขยับกล้องเห็นอีกครั้งหนึ่ง นี่คือบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำและ จุดตรง ตั้งของปั๊มนะครับแล้วก็ส่งต่อมาทางท่อเมนหลักตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อมาเมนหลักก็จะอยู่ในแนวขออนุญาตตั้งข้ออีกครั้งนะครับเพื่อจะได้ชี้ให้พี่เห็นนะครับ อาจจะทุลักทุเลหน่อยเพราะว่าวันนี้ถ่ายอยู่คนเดียว นี่ครับผม กล้องจะล้มละ ขยับกล้องลำบากนิดนึงนะครับก็นี่นะครับผมก็ ท่อนะครับ2 นิ้วก็จะมาในแนวนี้นะครับจาก จุด ที่เราตั้งปั๊มไว้นะครับก็จะมาแนวนี้นะครับก็จะตรงไปนู่นนะครับผม ในระยะทาง300 เมตรหลังจากนั้นผมก็จะทำท่อโผล่ขึ้นมานะครับเป็นท่อเมนเพื่อจะแยกย่อยไปแต่ละสาขานะครับก็จะแยกขึ้นมาตรงนี้ <coughs> นะครับแล้วก็จะทำวาล์วน้ำไว้นะครับ จุดนี้นะครับขึ้นมาแล้วก็มีวาล์วน้ำปิดเปิดและแยกออกซ้ายขวาโดยท่อ PVC จริงๆนะครับถ้าเกิดว่าพี่ทำปีแรกเพราะว่าการทำระบบน้ำอ่ะจริงๆในปีแรกที่เราลงทุนทำสวนนะครับจะใช้งบประมาณค่อนข้างสูงไม่ว่าจะเป็นการเตรียมพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพันไม้ปุ๋ยและวัสดุอื่นๆทำให้ปีแรกนะครับเราก็ใช้ท่อ PE แทนได้นะครับแต่ก่อนก็จะเป็นทำขึ้นมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นท่อ PE ซึ่งเชื่อมต่อไปในปีแรกนะครับเพื่อประหยัดต้นทุนเพราะว่าราคาของท่อ PE มันจะค่อนข้างถูกกว่านะครับถูกกว่าท่อ PVC เยอะ แต่ว่าเมื่ออยู่ไปสักปี2ปีปี1 2ปีก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าอายุการใช้งานของท่อ PE เขามีเวลาจำกัดนะครับบางทีก็ถ้าคุณภาพต่ำหน่อยก็ สักปีที่2เขาก็จะเริ่มกรอบเริ่มแตกนะครับถึงเขาไม่กรอบไม่แตกปัญหาหนึ่งของท่อ PE ก็คือเมื่อต้นไม้โตนะครับเมื่อรากเขาโต เขาจะมากดทับนะครับ สาย PE จะบี้ เมื่อบี้แล้วนะครับ ปลายทางน้ำจะไปไม่ค่อยสะดวกนะครับทำให้เกิดปัญหาว่าน้ำไปไม่ทั่วถึงนะครับ เมื่อถ้าเกิดว่าปีแรกถ้าจำเป็นเราก็ใช้ PE เพื่อประหยัดต้นทุน แต่ถ้าเราพอมีงบพอเหลือเราก็ใช้เป็น PVC ก็จะจบเลยนะครับ แต่ว่าของผมอ่ะปีแรกผมใช้ PE ก่อน หลังจากนั้นนะครับ ปีที่ 2 ที่3นะเข้าปีที่ 3 ผมก็เปลี่ยนมาเป็น PVC เพื่อว่ารากต้นไม้โตเขาจะกดทับท่อไม่ได้น้ำก็จะไปถึงนะครับ ก็จะแยกขึ้นมาตรงนี้นะครับทำวาล์วน้ำแล้วก็แยกไปสู่สาขา สาขาของแต่ละแถวนะครับ ความยาวความกว้างเกือบ100 เมตร ตรงนี้นะครับ ท่อเมนหลักนะครับ ท่อเมนหลักมาท่อ 2 นิ้ว ยาว 300 เมตร ขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วแยกสาขา สาขาแต่ละสาขาจะยาว100 เมตร และมีทั้งหมดเกือบ 40 สาขานะครับ ก็คือเครื่องปั๊มชัก 2 นิ้วสามารถทำได้นะครับ สามารถทำได้ ก็คือปล่อยน้ำไปจนถึงจุดปลายทางได้สบายๆนะครับ เดี๋ยวผมถือกล้องต่อไปนะครับ ก็อย่างโซนแรกก็จะเป็นโซนของทุเรียนนะครับ ผมก็จะทำเป็นระบบนี้นะครับ อย่างที่ผมทำให้พี่ๆดูนะครับ ก็จะมา <coughs> ส่งมาแล้วก็แยกย่อยนะครับ ก็ส่งยาวไปอย่างนี้นี่คือท่อเมนผมเดินตามท่อเมนหลักนะครับ ท่อเมนหลักก็จะมาประมาณนี้ แล้วก็จะมีท่อแยกย่อยนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็จะมีแยกย่อย เดินนี้ตามท่อเมนหลักนะครับ แล้วก็ ก็จะยาวไปนู่นครับเกือบ300 เมตร200 เมตรนะครับ แล้วก็จะแยกย่อยนะครับ มาหาต้นทุเรียนนะครับ แยกย่อยนะครับ ซ้ายขวา ซึ่งก็จะยาวประมาณ100 เมตร ปั๊มชักทำได้ครับ แต่ปั๊มแรงดันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ส่วนหอถังนี้สำหรับผมผมคิดว่าไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่า หลังจากผมปั่นขึ้นมาแล้วไม่จำเป็นต้องพักถัง เพราะว่าการทำหอถังเนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะใช้เงินหลายหมื่นนะครับ เพื่อจะทำได้ แต่ตรงนี้ผมลงทุนซื้อเครื่องคูโบต้านะครับ 4,000 กว่าบาท ซื้อปั๊มชักอยู่ที่ราคา 4,000-5,000 บาท แล้วก็วางระบบท่อ ก็หมดประมาณหมื่นถึง20,000 ต้นๆนะครับ แต่ถ้าผมทำหอผังทำโซลาร์เซลล์ผมว่าหลักแสนครับ ก็เป็นการใช้งาน ผมใช้งานมาปีนี้ปีที่ 3 ครับ ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ก็จะดูอ่ะแยกย่อย ถามว่าแยกย่อยมาถึงสาขาผมทำยังไงทำง่ายๆครับทำแบบง่ายๆ เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ ผมก็จะ แยกขึ้นมาก็ทำเป็น3แยกนะครับ ขึ้นมา แล้วก็ส่งต่อไปถึงต้นอื่น ส่วนตรงนี้เพราะผมกำท่อขึ้นมา และไอ้ตรงมินิสปริงเกอร์ผมก็ไม่ได้ซื้อแบบราคาแพงอะไรมากมายนะครับ ผมทำขึ้นมาตรงนี้ผมก็ไปซื้อข้อต่อปิดนะครับ ต่อจุกปิดธรรมดาจุกปิดท่อ แล้วผมก็มาเจาะรูตรงจุกปิดท่อนะครับ แล้วก็เอาหัวมินิสปริงเกอร์เล็กๆ หัวตัวเนี้ย ตัวละ1 บาทนะครับ หรือบางทีก็2ตัว1 บาทก็ถูกครับ ก็ทำเป็นแบบประหยัดต้นทุนนะครับ เรา modify เองไม่ต้องไปซื้อถ้าไปซื้อเขาไม่ต่ำกว่าตัวละ10 กว่าบาท แต่ตรงนี้เป็นจุกปิดธรรมดา แล้วก็ แรงดันน้ำมันไม่ได้เยอะอะไรมากมาย มันสามารถ เสียบลงไปเฉยๆแล้วไม่หลุดได้นะครับ ผมอยู่ได้ให้น้ำได้ เดี๋ยวผมหลังจากถ่ายคลิปนี้แล้วผมก็จะไป ไปปั่นน้ำให้ดูว่ามันใช้งานได้จริงนะครับ แล้วทีนี้บิดซ้ายขวาแล้วก็ปรับได้ต้องการให้มันหมุนไปซ้ายไปขวา เดี๋ยวตอนนี้ยังมองไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะไปปั่นน้ำให้ดูว่ามันใช้งานได้จริงนะครับ ลงทุนจุกนี้ไม่เกิน3บาท ตัวนี้50สตางค์นะครับผมดีกว่าเราไปซื้อถ้าต้นทุนเราไม่เยอะดีกว่าเราจะไปซื้อ มินิสปริงเกอร์ชุดหนึ่งก็10กว่าบาทถึง20กว่าบาทนะครับแล้วอย่าลืมว่าต้นไม้ในสวนผมอะ เกือบพันต้นนะครับถ้าพันต้นคูณ20เข้าไปเฉพาะตัวมินิสปริงเกอร์นี่กับปลาเข้าไปเป็นหลายหมื่นแล้วครับ <coughs> ฉะนั้นพอประหยัดได้ผมก็ประหยัดใช้วิธีการ DIY นะครับ modify เอาทำเองนะครับผมก็นี่ครับส่งไปแถวของทุเรียนนะครับท่อสาขาเดี๋ยวผมเดินตามท่อเมนให้ดูนะครับผมส่งมายาวมากครับยาวขนาดไหนก็ เนี่ยครับอย่างพี่ๆดูนะครับ ก็เนี่ยครับมาถึงก็ส่งให้แถวทุเรียนที่ตรงเนี้ยผมทำให้มันดูยาวๆขึ้นหน่อยก็ทุเรียนก็ต้องการน้ำเยอะก็ให้เขากระจายหัวขึ้นไปหน่อยนะครับ โดยประมาณนี้ส่วน ต้นไม้ชนิดอื่นนะครับอย่างเช่นมะพร้าวหรือเงาะต่างๆนะครับผลไม้ต่างๆที่เราไม่ต้องการให้น้ำกระจายมากเพียงแค่ให้ความชุ่มชื้นกับเขานะครับก็เราก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นก็ได้ ก็ทำแบบง่ายๆมีง่ายและประหยัดกว่านั้นอีกครับถ้าเราต้องการแบบประหยัดก็เดินมานะครับเข้าห้องเมนนะครับหลังจากนั้นเปิดเมนวาล์วแล้วก็มาหาต้นเงาะนะครับต้นเงาะแล้วก็ง่ายๆเลยครับมาถึงตรงนี้ปั๊บผมแนะนำ สว่านนะครับเอาดอกเล็กที่สุดนะครับดอกเล็กที่สุดเจาะเข้าไปเลยครับเจาะตรงนี้นิดนึงนะครับดูองศาของสว่านดีๆให้น้ำเขาพุ่งมาหาต้นไม้นะครับแค่นี้ก็ได้แล้วครับไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยครับแค่เอาสว่านเจาะนะครับดีกว่าเราไปซื้อมินิสปริงเกอร์ซึ่งมีราคา20 บาท30 บาทนะครับส่วนพี่ไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะปั่นน้ำให้ดูว่า ปั่นน้ำแล้วมันใช้งานได้จริงยังไงนะครับผมก็เดินยาวแล้วครับเดี๋ยวผมไม่เดินยาวไปแล้วกันครับเพราะมันจะเสียเวลานะครับในการถ่ายคลิปมันจะนานเกินไปนะครับนู่นจนถึงนู่น เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ตัวปั๊มน้ำนะครับจะทดสอบปั่นน้ำ ทดสอบแรงดันให้พี่ดูเลยแล้วกันนะครับว่าใช้งานได้ จริงไหมนะครับ <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตนะครับกลับไปที่ สวนนะครับก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะครับผมไม่ได้บอกว่าการทำหอถังไม่ดีการเดินแบบโซลาร์เซลล์ไม่ดีดีครับดีทั้งนั้นแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ผมมาถ่ายทอดให้พี่ๆดูนะครับวันนี้ผมไม่พูดเรื่องว่าต่อท่อยังไงต่อท่อซ้ายขวาทากาวยังไงผมไม่พูดครับเพราะว่ารายละเอียดปลีกย่อยอ่ะ ผมว่าพี่ๆก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นดูแนวทางว่าในพื้นที่ที่ความลาดเอียงไม่มากนักนะครับจากปั๊มไปถึงจุดที่สูงที่สุดในสวนน่ะถ้ามันไม่เกิน2 เมตรอ่ะผมว่าไอตัวปั๊มเนี่ย ไม่น่ามีปัญหาครับใช้งานได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปติดปั๊มลองดูครับก็เราปั่นนะครับด้วยกำลังขับของตัวปั๊มชักนะครับเราปั่นสัก วันหนึ่งสักชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะพอครับสวนผมมาพันกว่าหัวพันกว่าต้นนี่ชั่วโมงเดียวครับเปียกหมดเลยดีกว่าไปทำระบบน้ำหยดบางทีก็ผมไม่เคยทำนะครับผมรู้สึกว่ามันใช้เวลานานนะครับบางทีเวลาเราก็เร่งรีบ ผมจะลองเข้าไป ปั่นดูนะครับขออนุญาตตั้งกล้องอีกครั้งนะครับ ข้อเสียคือผมยังตัดต่อไม่เป็นนะครับแล้วก็การ นั่นกล้องนะครับผมก็จะสั่นหน่อยนะครับขออนุญาตเข้าไป ปั่นน้ำนะครับว่าทำให้ดูว่า ทำยังไงนะครับ ก็จะเป็นเครื่องคูโบต้าเก่าๆนะครับบางทีอาจจะติดยากหน่อย แต่ก็ใช้งานได้ดีนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ติดเครื่องแล้วครับ ไปดูว่า ระบบน้ำนะครับท่อตรงนี้ผมปิดไว้ก่อน เพราะตรงนี้ไม่ได้ตามเข้าไปดูปิดไว้ก่อน ครับผมไปดูท่อสาขาเดี๋ยวให้เวลาเขานิดหนึ่งนะครับปั๊มชักเป็นปั๊มที่ทำงานช้านิดหนึ่งแต่ว่าทำงานชัวร์ครับหมายถึงไกลขนาดไหนก็ไปถึงนะครับ นี่ครับผม น้ำก็จะเริ่มแล้วครับนี่ครับผมเริ่มติดปั๊มน้ำเขาก็จะเริ่มไหลละ เนี่ยครับผมแล้วผมก็มาส่งมาท่อตรงนี้ผมก็เปิดแยกย่อยซ้ายขวา ครับก็จะเห็นนะครับอย่างต้นของมะพร้าวนะครับน้ำก็เริ่มออก แรกๆอาจจะดูออกมาเยอะนะครับแต่สักพักนะครับก็จะออกเยอะนะครับ รอให้เขาแรงดันเขาถึงเขาก็จะออกเยอะทั้งหมด1,000 กว่าหัวครับปั๊มชักเอาอยู่แบบสบายๆมาดูนะครับตามท่อเมนมาตรงนี้มาดู นี่ครับผม นี่ครับน้ำเขาก็จะไหลประมาณนี้นะครับก็จะให้ความชุ่มชื่นกับต้นไม้วันหนึ่งเราทำสักปั่นสัก1 ชั่วโมง1,000 กว่าหัวนี่สบายๆครับผมถึงว่าบางครั้งการจัดทำหอถังถ้าพื้นที่นะครับไม่โดนบังคับด้วยความลาดเอียงนะครับไม่จำเป็นผมก็ไม่ทำหอถังครับผม3 ปีแล้วที่ผมใช้ระบบนี้ใช้งานได้ดีนะครับต้นไม้ก็โตด้วยนะครับผม แล้วก็ บางทีโซลาร์เซลล์ก็บางทีก็ค่อนข้างมีราคาสูงก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับพี่ๆนะครับว่าจะทำแบบไหนก็สามารถนำแนวคิดของผมนะไปประยุกต์ใช้กับสวนของพี่ๆได้นะครับก็ จะเห็นว่านี่ครับ เริ่มปั่นน้ำเขาจะเริ่มไหล แต่สักพักนะครับเมื่อแรงดันน้ำปั๊มชักก็ทำงานช้าแต่ว่าทำอัดเข้ามาเรื่อยๆไกลขนาดไหนก็ไปถึงสักพักน้ำก็จะแรงขึ้นนะครับก็พี่ดูนะครับจากท่อสาขานะครับเริ่มดันมาเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวไปดูในโซนที่ว่า ผมทำแบบเจาะเลยครับประหยัดต้นทุนไม่ต้องมีมินิสปริงเกอร์เลยครับเจาะเลยเจาะท่อสายสว่านเล็กๆเจาะนะครับ เมื่อเราเดินเสร็จแล้วก็ได้แนวที่เราโอเคแล้วแล้วก็ใช้สว่านเล็กๆเจาะเลยนะครับนี่ แถวนี้นะครับผมแยกมาตรงนี้มาหาต้นเงาะนะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านี่ครับผม ใช้สว่านเจาะเลยครับ นี่ส่งมา100 เมตรนะครับเจาะออกนะครับสบายเลยครับผมก็ให้ความชุ่มชื้นกับต้นเงาะไม่จำเป็นต้องไปเดินถ้าเราอยากประหยัดต้นทุนนะครับไม่เอาสวยงามมากขอให้ความชุ่มชื้นก็จุดประสงค์หลักเราอยากให้ความชุ่มชื้นกับต้นไม้ในหน้าแล้ง แค่นี้ก็ได้แล้วครับต้นไม้ก็รอดละโตสวยแล้วนะครับ ก็ส่งไปเรื่อยๆนู่นนะครับจนถึง ในโซนของมะพร้าวนู่นครับก็ใช้วิธีนี้เดี๋ยวผมไม่เดินไปนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาว ดูหัวนี้ก็ได้ หัวนี้ไหลยังนะครับก็จะค่อยๆไหลมานะครับ เริ่มต้นจากน้อยๆก่อนเดี๋ยวสักพักน้ำก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆครับมาดูเรื่อยๆนะครับถึงโซนต้นมะพร้าว ตรงนี้ยังจะอาจจะยังไหลค่อยผมปิดวาล์วไว้นี่ ไม่ได้เปิดมันเลยไม่ไหล เนี่ยครับก็ส่งมาเรื่อยๆนะครับจนถึงแนวของมะพร้าวนะครับนู่นนะครับสบายๆครับกับพันกูหัวกับปั๊มชัก2นิ้วนะครับเป็นอีกหนึ่งแนวคิดให้พี่ๆนำไปทดสอบตรงนี้ผมยังไม่ได้เปิดวาล์วนะครับรอดูว่าถ้าเปิดแล้วจะเป็นยังไงน้ำจะไหลไหม ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ เนี่ยครับผมในโซนของสวนมะพร้าวครับมาจากแหล่งน้ำแหล่งเดียวกันนะครับผม มาดูนะครับต้นมะพร้าวนะครับที่ผมปล่อยอันนี้มาหลายร้อยเมตรมาหลายเมตรนะครับผมเกือบ200 เมตร น้ำยังไหลครับปกติครับผม ใช้เวลา1 ชั่วโมงนะครับถึงจะไหลน้อยสักพักต้นไม้แถวนี้ก็เปียกนะครับให้ความชุ่มชื่นนะครับ ก็ถ่ายทำให้พี่ดูเริ่มไหลแรงขึ้นแล้วครับแป๊บเดียวเริ่มแรงขึ้นแล้วก็ไม่ต้องต่อมินิสปริงเกอร์ให้ยุ่งยากนะครับก็ผมแนะนำนะครับเวลาเจาะ อย่าเจาะก่อนนะครับก็คือติดตั้งท่อให้เสร็จแล้วก็ค่อยมาเจาะนะครับเพื่อจะได้มุมองศาให้มันโดนกับต้นไม้บางทีพุ่งขึ้นฟ้าบางทีมันไม่ตรงต้นไม้นะครับ ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิดนะครับในการวางระบบน้ำในสวนการจัดการน้ำในสวนนะครับลงทุนประหยัดที่สุดนะครับคือมีแค่เครื่องคูโบต้าที่ลงทุนสูงหน่อยแล้วก็ปั๊มชักแล้วก็ระบบท่อหลังจากนั้น ระบบมินิสปริงเกอร์อะไรต่างๆผมไม่ง้อครับ3 ปีผ่านมาแล้ว ต้นไม้สวยโตเหมือนกันครับไม่ต้องเอาสวยงามหลายๆคลิปนะครับ เน้นวิธีการทำนะครับในช่วงแรก ดูโล้นๆนะครับไม่มีหญ้าไม่มีอะไรแต่ว่าผ่านไปปี2 ปีใช้งานได้จริงหรือเปล่านี้ผมก็ไม่รู้นะครับนี่ครับส่งมาไกลครับแต่น้ำยังไหลแรงนะครับ ครับดูง่ายๆเลยครับผมนี่ครับก็ส่งมาจากนู่นเลยนะครับพี่ดูกล้องดูครับไกลไหม ระบบน้ำไหลแรงปกติครับไม่จำเป็นผมไม่ง้อหอถังนะครับไม่ง้อ ระบบ <laughs> โซลาร์เซลล์ครับเล่นแบบนี้ครับเติมน้ำมัน100 บาท ใช้ได้จนลืมครับเป็นเดือนครับสำหรับระบบของคูโบต้าใช้เครื่องเก่าๆนะครับ ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะครับสำหรับการวางระบบน้ำยังไงให้ประหยัดได้ผลดีใช้มา3 ปีไม่มีไฟฟ้าไม่มีหอถังครับผมกับ สวน PP&T Coconut ณ นายูงจังหวัดอุดรนะครับเป็นสวนทดลองไม้ผลยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะครับที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับมาแลกประสบการณ์กันนะครับมาแนะนำผมหรือมาเอาประสบการณ์เล็กๆน้อยๆจากผมที่ผมจะถ่ายทอดให้นะครับเพื่อเป็นองค์ความรู้ต่างๆนะครับสวนผมยินดีต้อนรับทุกท่านโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับส่วนเบอร์โทรผมจะให้ไว้ในใต้ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจนะครับหรือใน YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ YouTube เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆและกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกดแชร์เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆให้พี่ๆท่านอื่นนะครับผมกับสวนทดลองไม้ผล PP&T covonut ณ นายูงกับเกษตรยุคใหม่ปลูกอะไรดี Channel นะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว EP หน้ามาถ่ายให้ดูใหม่กันนะครับผมสวัสดีครับ